อย่าเห่าอย่าเห่าเดี๋ยว เออ สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับเมนูข้าวต้มครับผมตอนนี้กำลังต้มเนื้อเปื่อยๆเป็นเอ็นด้วยครับผมมีเครื่องในด้วยตั้งฉ่ายลงไป เดี๋ยวใส่เสื้อสวยๆกำลังเห่าอะไรไม่รู้ นะครับ อืมเอ็นๆเลยแหละครับ แต่ตุนมาเปื่อยแล้วครับปรุงแต่น้ำ ผมได้เฮ็ด นานแล้วครับข้าวต้มเนี่ยเป็นเมนู โปรดเลยครับผม หอมแขกลงไปสักหัวหนึ่ง รากผักชี อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยครับตอนผมแต่ก่อนเอิ้นน้ำอ้อย หวานๆครับผม Luk Esan เลย แล้วก็มีขิงมีกระเทียม น้ำซุปต้องนัวๆครับ รสดีลงไปก่อน เติมนัวทีหลัง น้ำซุปให้แซ่บต้องมีซีอิ๊วขาวครับผม ก็ขาดไม่ได้เลยพริกไทย นะครับ ชิมซุปดูก่อนครับผม ชิมให้ถูกปากเขาก่อน อืมผมกลมนะครับผม เติมข้าวได้เลย ข้าวเป็นข้าวคงสุกแล้วครับผมผม แช่ตู้เย็นไว้ รับรองครับผม แซ่บมากเมนูนี้ รอให้ข้าวสุกก่อน นี่ครับข้าวอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้ว ดูเนื้อก่อนนะผมจะตักใส่จาน ซดกันครับผมปรุงตามใจชอบเลย สวัสดีครับผม มาครับนี่ครับหน้าตา แต่ต้องแดงๆอย่างนี้แล้วก็ทั่วเยอะๆครับผมแล้วครับรสชาตินี่ต้องมาซิมกันครับผม ก่อนอื่น มาเล่นเกมง่ายๆแค่จิ้มๆก็ได้เงินกันดีกว่านี่เลยครับเกม Hot Fiesta แค่จิ้มจิ้มโบนัสแตกง่ายมากถอนมาใช้ง่ายๆได้ทุกวันเลยใครที่บอกว่ามาจากช่อง Luk Esan เล่นกินเที่ยวห้าสิบคนแรกรับโบนัสไปเลย สองพัน point รีบๆ add ไปเลยนะครับ แอท ที เอช สี่ห้า ใครไม่ทันไม่เป็นไรเขามีโบนัสให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนวันเกิดแจกโบนัสไปเลยฟรีๆ หนึ่งพันห้าร้อย point มีแอดมินใจดีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนผ่านระบบ เอ ไอ ที่ง่ายและไวมาก add ไลน์ไปเลยครับผมที่ แอท ที เอช สี่ห้า แอท ที เอช สี่ห้า ไข่เป็นไงครับสุกยัง ครับ รับรองยังดิบๆเละๆ เนื้อเปื่อยครับสินนี่ใหญ่เลย ขิงนี่ใส่ ข้าวต้มต้องมีขิงครับผมพริกไทย หอมมาก ขอหยัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับผม มันจะแสบซาใจ รู้สึกว่าไข่จะแตกแล้ว โอ้ยสีพริกไหม แรงๆครับผมนี่ อืมเนื้อเต็ม แซ่บมาก หอมขึ้นฉ่ายขึ้นดังเลย อืมที่เด็ด ไข่หนึ่งฟองเลย เรายังมากมายมหาศาลครับเนี่ย ลองพอเป็นเอ็นแก้วครับผม เอ็นใสๆ สุดยอด ตัวขวมันมาก เยอะสูสีกับขอบไปเลย กระเทียม แซ่บมาก ต้มอย่างเงี้ยเลยบ่ผิดหวังครับผม พอเราเห็นแบบ ถูกรสชาติถูกใจของ แต่ต้องให้มันแบบ ต้มอย่างเงี้ยเห็ดเพิ่งเห็ดสมเห็ดขมครับผมต้มธรรมดามากทีก่อน เดี๋ยวเพิ่งมีรสชาติมาปรุงเอาเอง จังสิดัดแปลงเป็นข้าวต้มเป็นก๋วยเตี๋ยวได้ แซ่บมาก ฟองที่สอง สงสัยต้องการแบบเยิ้มๆแต่คือเนื้อน้ำมันสุดยอด แซ่บมาก ใส่กิ่ง ตรงนี้ก็ดูอ่อนๆครับ ที่ดูอ่อน แต่แบบนี้ เริ่มไม่อ่อนแล้วครับเนี่ยแก่ๆแล้วจริง ทำไม่เคย เป็นข้าวต้มถั่วแบบสะใจเลยครับถั่วมันเต็ม เผ็ดสะใจ สะใจมาก ต้มกินเอง แซ่บมากครับผมนะครับ